อันนี้น้ำอะไร
น้องแฟบ
เพื่อ
ใส่ให้มันลื่นให้กระจกมันลื่น ถ้าใส่น้ำแฟบไปนะเวลาปัดน้ำฝนแล้วเนี่ยมันจะไม่มีตามด เขาเรียกว่าเป็นมันจะเป็นฝ้าขาวๆมันจะไม่มีเพราะน้ำแฟบมันจะมีสารแบบว่าไปละลายทำให้ กระจกเราใสปิ้งเราใส่น้ำแฟบไปนิดนึงแล้วเราก็เอาน้ำเปล่าใส่
อ้าวเลยหลุดเลยทีนี้ <laughs> รถคันนี้อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวไว้ให้ช่างไปเปลี่ยนฝาให้
หน้าฝนนะจะต้อง กระจกจะต้องมีน้ำไว้ด้วย โอเค
เดินทางส่งใครกัน พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะ
ไปแล้วไปทำงานกันเลย
เร็วไปเร็วไปแล้วเร็ว
รถแก๊สวิ่ง600,000เกือบ700,000แล้วอะสุดยอดคันนี้ อ้าวไป